กราบสวัสดีครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุนสองร้อยสามสิบบาทของเรานะวันนี้มาทุนน้อยดีกว่ามาไปที่ bet ห้าบาทกันเลยนะมาเราไม่อยากมาทุนเยอะไอ้เหี้ย โอ้โหจริงๆเล่นทุนเยอะก็ได้แหละถ้ามีสติในการเล่นถ้ารู้ว่าเล่นแล้วมันเริ่มเสียก็คือพอ เนี่ยอันนี้แบบหลับหูหลับตาปั่นเอาก็ไม่ใช่มาหลับหูหลับตาเอาปั่นก็ไม่ใช่โอ้โหแตก อืมห้ากลมน่าจะไหลเมื่อกี้ห้ากลมโอ้โหห้าขีดมาทำไมก็ไม่รู้ มามาโอ้โห โอ้โหห้าสามสองสอง โอ้โหไม่มีสักตัวโอ้โหไม่ได้เลยสักตัวสภาพมา ไปไหลไปก่อนเฮ้ยสองฟองโอ้โห ไม่ได้เลยชายทำไมไม่มาสักสามฟองมาวายมาสองกลมไหลไปจังหวะนี้วายอีกสองตัวโอ้โห ห้าห้าโอ้โหไม่ได้อะไรสาม สองโอ้โหสาม ขาดแค่ช่องแรกอือหือดูห้าก็ไม่ได้นะช่องแรกถ้ามีห้าช่องแรกได้ไหลอีก เอ้ยมา มาถ้าหมดก็คือหมดนะสองร้อยนี่อืมถ้าขึ้น ขอทีเดียวพอขอขึ้นแบบพรวดขึ้นทีเดียวพอเออ โอ้ แล้วเราจะไม่วู่วามเหมือนเมื่อวานไอ้เหี้ยโอ้ไม่น่าเลยโอ้ไม่พูดดีกว่าห้ากลมโอ้โหห้าขีด ห้ากลมก็ไม่ได้เอ้ยห้ากลมก็ไม่ได้ห้าขีดก็ไม่มีมาดิเออ เออห้ากลมดิเออมาเริ่มไป สิบรอบยังไง รอบแรกผ่านไปหรือเปล่าผ่านไปจริงๆไอ้ห่าเอ้ยไม่แตกด้วยโอ้รอบสองก็ไม่แตก เดี๋ยวเฮ้ย แตกแล้วถือพระยอดชายโอ้โหเดี๋ยวอย่าเพิ่งเงียบ เฮ้ยเออวายคู่อย่างนี้ไหลไปหน่อยไหลไปหน่อยวายคู่อีกรอบหนึ่งห้าขีดช่องแรกขอแค่ห้าขีดช่องแรก ห้าขีดโอ้โห ไม่มี โอ้โหดูห่างแล้วมันมันไม่ใช่ห้าขีดอ่ะโอ้ยห่าเอ้ย ดูมัน ห้าขีดไปห้าขีดไหลไป โอ้โหรอบสุดท้ายยังไง รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายแตกอยู่ห้าขีดไหลไปห้าขีดไหลไปห้ากลมตกลงมามีหรือเปล่าโอ้โหไม่เอ้ยห้ากลมยังมีให้ลุ้นอยู่ โอ้ยห่าเอ้ย แปดสิบหกบาทมา ก็ดีกว่าไม่แตกแล้ววะ ไป ให้กันไปก่อนใส่กันไปก่อนใส่กันไปก่อนนวดกันไปก่อนไอ้เหี้ยไม่แตกเลยเดี๋ยวโอ้โหสองกลมสองกลมมาสองขีดตกลงมาสองขีดตกลงมาแล้วห้ากลมช่องแรกโอ้โหไม่มี อือหือ อือหือสองสามสามหน่อยแหมไม่มีสภาพ สามกลมโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย โอ้โหสองกลมไม่ได้อีก เฮ้ย โอ้โหดู ห้ากลมห้ากลมช่องแรกโอ้ไม่มี เออมันแตกไปกับตัวอื่นก่อนโอ้โหวายสภาพเสียดาย
五条
สองขีดสองขีดสองขีดมาห้ากลมช่องสองโอ้โหสองกลมมาทำไมวะไอ้เหี้ยสองกลมทองแล้วห้ากลมแม่งดันไปตกช่องแรกอือหือ เหี้ยดวงกูเนี่ย ดวงกูเนี่ย อือหือ ปีอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยปีชงหรือเปล่าเมื่อไหร่จะยกเนี่ยชงอยู่นั่นแหละ ชงอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะยกฮะโอ้โห เอ้ยเหี้ยเป็นอะไรกับห้านักหนาเนี่ยวันนี้เนี่ยไอ้ห่าเอ้ย เอ้ยวายสามตัวอย่างงี้วายสามตัวอย่างงี้ห้าลูดไปหนึ่งทีโอ้โหเอ้ยเอ้ยให้มันมีหน่อยให้มันมีหน่อยอ่ะ และไอ้เหี้ยนานๆทีจะแตกนะอะไรของมึงวะ โอ้โหและแตกก็ไม่ค่อยจะไหลเท่าไหร่นะไหลก็ไหลนิดเดียวนะ ให้มันไหลหนักๆหน่อยดิพอยอดชาย พอยอดชายยังไงโอ้โหสาม เฮ้ยไม่มาวะสภาพ จะรู้อ่ะจะร้องเลยกู จะร้องเลยกูจะร้องยังไงโอ้โหอย่าเพิ่งเหงาใจเย็น สามสามช่องแรกมาสองมาสองมาหรือเปล่าไอ้สองสองไม่มีโอ้โหสองขีดมาทำไมวะ โอ้โหนึกว่าจะโอ้โหห้าห้าอือหือแต่เป็นห้าขีดอีก โอ้โห พูดไม่จบไงกูต้องบอกเอ้ยกูต้องบอกใช่ไหมว่าห้าไหนเอ้ยเอ้ยมาว่ะโอ้โห มาแบบเงียบๆไงเรามันมาแบบเงียบๆไงโอ้โหมา โอ้โหเว้ย หมาดอกแรกอย่างนี้ไหลสองไปไหลสองไปหนึ่งทีสามกลมช่องแรกมาหรือเปล่าโอ้โหไม่มาไม่ได้ไหลเลยเสียดาย โอ้โหสามกลมมานะวายพูดอีกรอบ ไป ใส่ไปก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งเงียบเออ สามห้าสามกับห้าไหลไปสองขีดช่องแรก โอ้ไม่ได้ มารอบที่ห้ายังไงรอบที่ห้าวายวายห้ามาห้ามาอย่างนี้ห้าอะไรต่อสองขีดไหลไปสามกลมช่องแรกสามกลมช่องแรกโอ้โหเก้าร้อย เอ้ยไหลไปอีก เหลืออะไร เหลืออะไรสองขีดสองขีด โอ้โห พันสองว่ะโอ้โห เฮ้ยมาอีกห้ารอบโอ้โห เฮ้ยเอาดิเฮ้ยแตกก่อน เฮ้ยแตกทีเดียวนี่เหรอวะรอบสุดท้ายยังไงรอบสุดท้ายยังไงวายคู่ยังมีมาให้รอบสุดท้ายยังไงสองขีดคู่กับอะไรสองขีดมีไหมห้ากลมโอ้โหห้ากลมไม่ตกตกมาห้าขีดก่อนอืเสียดายจัด เฮ้ยพันสามว่ะเอาเรื่องอยู่นะ โอ้โห มาแบบเงียบๆไงมาแบบเงียบๆไงเอี้ยโอ้โห ฟรีเกมเฉยว่ะโอ้ยเฮียเอาไงต่อเดี๋ยวกูเนี่ย โอ้โห
碰乜鬼嘢啊！碰走晒我啲靚牌。
ว่าพอแค่นี้ดีกว่ากำไร ดีกว่าดีกว่าขาดทุนนะฮะ โอ้หากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับผมโอ้โหมาแบบเงียบๆจริงๆ
斬翻我隻後喺度，怕你驚未？